Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมสวัสดีครับอยู่กับปั๊บและ Bangkok Gossip กระซิบครับวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของเจ้าของรายการของเรานะครับเพราะว่าคุณไก่วรายุทธของเรารับปริญญาเอกใบที่ 2 แล้ว และเป็นคนแรกของคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอีกด้วยครับวันนี้เราก็เลยต้องมาแสดงความยินดีกับเขากันสักหน่อยและเราก็จะไปแสดงความยินดีกับศิลปินท่านอื่นที่มารับปริญญาในวันนี้อีกด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยคุณผู้ชม สวัสดีครับดร.ไก่ครับ
สวัสดีค่ะคุณน้องปา
ใบที่2แล้วครับปริญญาเอก
ใบที่2ครับใบแห่งภาคภูมิใจคราวที่แล้วได้ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมคณะศิลปะการละครคราวนี้ได้ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ครับ ครับ
คณะนิเทศศาสตร์
ผมได้ข่าวมาว่าพี่เป็นคนแรกที่จบปริญญาเอกของคณะนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ที่มอบให้พี่คณะนี้
โอ้ยพี่ไก่ขนลุก
ทางเจ้าของโรงเรียนมาบอกว่าขอบคุณมากที่รับแล้วก็เป็นแบบอย่าง
ครับผม
ให้กับนักศึกษารุ่นต่อๆไป
พี่ไก่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่หลายๆคนบอกเฮ้ยประสบความสำเร็จแล้วก็อยากประสบความสำเร็จอีกพี่ไก่อยากมีอะไรแนะนำน้อง
แหมมัน ทำอะไรก็ได้ทำให้สุดทำให้จริงแล้วข้อสำคัญคือรักในสิ่งที่ตัวเองทำ
ๆครับ ครับ
ถ้ารักแล้วเนี่ยจะไม่ให้สิ่งที่ตัวเองทำย่อยยับไปกับมือตัวเองจะต้องประคับประคองสิ่งนั้นให้ดีที่สุดในชีวิตค่ะ
ฮะ ปริญญาตรีปริญญาเอกก็ได้หลายใบแล้วปริญญาใจนะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
หาให้หน่อยได้ไหมหาให้หน่อยได้ไหม
บอกพี่หน่อยี
ยังไม่ม
พี่ไก่ครับงานนี้มางานรับปริญญาแล้วงานหน้าผมขอไปงานแต่งงานได้ไหมครับ
ขา ค่ะ โอ้อยากให้มีจังเลยอ่ะอยากแต่งเหมือนกันนะ
พี่ไก่ครับแต่ตอนนี้พี่ไก่มีโซเชียลเป็นของตัวเองแล้วฮะ
ค่ะ มีทั้ง TikTok มีทั้ง YouTube ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะไก่วรายุทธค่ะคอนเทนต์สนุกสนุกแปลกๆที่คนไหนไม่มีทำเพราะว่าเรามีต้นทุนของเราเองตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงปัจจุบันนี้คุณจะได้ดูสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น
งานนี้พี่แหม่มทิติมาแล้วก็พี่ปูปริศนาและหอบช่อดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พี่ไก่ค่ะถ้าไม่ใช่วรายุทธพี่ไม่มา
น่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ
เราก็ในฐานะตัวแทนช่อง3นะคะ
ค่ะ
นายก็ฝากแสดงความยินดีพี่ไก่ที่ได้
กราบขอบพระคุณในทุกท่านนะคะตกใจเซอร์ไพรส์กับทุกๆคนที่มาในวันนี้เลยนะครับพี่ก้อยธาริกาก็ส่งดอกไม้ไปให้ที่บ้านตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วนี่มากันขนาดนี้น้ำตาปริ่มเลยค่ะด้วยความดีใจ
ไก่ ด้วยความตั้งใจ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
นอกจากพี่ไก่แล้วก็ยังมีพี่ไฮอาภาพรนครสวรรค์และกับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์อีกด้วย
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณแม
ขอบ่คุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมานะคะ
ครับแล้วเราต้องบูมบะบะ บะบะบะ อันนี้เป็นปริญญาโทถูกไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ มหาบัณฑิตแล้วค่ะ คือเมื่อปีที่แล้วรับบัณฑิต ปีนี้รับมหาบัณฑิตต่อเลย จริงๆแม่จบมา 4 ปี ปีที่แล้วรับตรี
ติอ๋อ
แล้วนี่โท แล้วเอกรออีกกี่ปียังไม่รู้เลยค่ะ
กว่าจะเรียนจบนี่จ่ายไปเยอะไหมครับแม่
ไม่มีใครแก่เกินเรียนได้เพื่อนของลูกมาเป็น อยากจะบอกทุกคนนะคะ ที่กลัวการเรียนอย่ากลัว อยากจะบอกเลยว่ามาเรียนที่นี่ค่ะพี่ไก่
สารแหนนิดนึงนะคะ
ค่ะมาเลยค่ะที่กรุงเทพธนบุรีแห่งนี้หลายๆคนน่ารักมาก
เรียน นี่งวดนี้อะไรคะ
ต้องตามจ้ะ
เป็นคุณนายเมื่อวันซืนค่ะ
เยี่ยมมากแม่
Bangkok Gossip กระซิบ